ตัวอย่างหนัง
วัยเป้งนักเลงขาสั้นภาค2
ไปชมกันครับ
โมโน เอ็ม
อื้อหือว้าว
อืม อืมนี่ นี่ขาสั้นจริง
เออ
ใสๆทั้งนั้นเลย
แก๊งวัยรุ่น
อืม
ไม่ใช่โดดเรียนนี่หว่า
หนังพจน์อานนท์เนี่ยต้องยอมรับ ว่าเขาหาเด็กผู้ชายหน้าตาดีมาได้เก่งมาก
เฮ้ยแต่ภาพสวยนะ
เออ
แต่ผมว่าภาพเขาเกลี่ยสีสวยว่ะ
เนาะเนาะ เป็น feel ย้อนไปสมัย
เออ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  รถเมล์ก็รถเมล์เก่า
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เออ
นี่ไง
แต่หน้าตาเหมือนไม่ให้มาตีกันเลยอะ
สุดๆหนูถึงบอกเขาเก่งมากนะในการหาเด็กนักเรียนเด็กผู้ชายหน้าตาดีอ่ะ
อ่า คัดอ่ะการคัด
10 ปีผ่าน
นัก
10
ไป
แสดง
ปีผ่านไป
ว้าว
รัฐบาลกับเอกชนปะเนี่ยเกงกากีกับเกงดำเนี่ย
เออใช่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 
เออ
อืม
<laughs> จะสโลว์ทำไม
สวยไง feel สวยไง
อ๋อ
feel เท่เฮ้ยนี่
ไอ้นี่รุ่นเก่าเปล่ารุ่นเก่า
พี่มาน้องๆเป็น feel รุ่นเก่าไง
เออรุ่นเก่า
เออ
เออ
ใช่ไหมเซตเก่าอ่ะ
นี่
รุ่นพี่ไง
นี่
อืม
มาเป็นรุ่นพี่แล้วไง
เออ พี่เป้งกลับมาแล้วนี่
อืม
เป็นอย่างนี้
อ่าใช่
เอ
นี่นี่
ใช่ใช่
อ
จากภาคก่อน
พี่เป้งเรียนไม่จบไง
<laughs> ทำไม
ใบเป้งนักเลงขาสั้นสอง
นี่ ท่ายืนอย่างเท่
อย่างเท่อะ
นี่ดวลนะดวลนะโซโล่นะ
1 ต่อ 1อะ23 ตุลานี้
เฮ้ย 23 ตุลา
ซัดแม่ง
ตุลา
ก็คือ
เลย
นี้
เดือนหน้า
เดือนหน้า
เออเดือนหน้าจะเข้าลงละ
ความรู้สึกหลังชม trailer ตัวนี้เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆ
อ่ะ
ต้องฝากความหวังนะหนังพจน์อานนท์เลยนะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ
อืม
พี่พศเนี่ยเขาเก่งตรงที่เขาสามารถที่จะ
ภาคสองแล้วคุณ
ไม่ใช่เขาเก่งตรงที่เขาสามารถที่หนังเขาอะ
ตอนเนี้ย
อืม
เออ
ลองดูดีๆนะ จักรวาลหอแต๋วแตก
อ่า
อ่า
มาแล้ว
เออมาแล้ว
มาแล้ว
อ่าแล้วก็จักรวาล นักเลง
ห้าเป้งเนี่ยไอ้ไวเป้งเนี่ยเออ
นักเลง นักเรียนตีกันเนี่ย
เออ
มาแล้ว
มาแล้ว
อีก
จากวันพระไงหลวงพี่แจ๊ส
หลวงพี่แจ๊ค
แจ๊สเออหลวงพี่
<laughs> หลวงพี่แจ๊
เขาสร้างด้วยใช่ไหม
แจ๊ส ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เขาน่าจะสร้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาไป เขา เออ
เออคือเหมือนจักรวาลเขาสามารถ
เขาสร้างหลวงพี่แจ๊สอะ
เออ
4G 5 5G นั่นน่ะ
ใช่เขาสามารถ
อืม
เออ
ที่จะทำหนังได้หลากหลายมากเลยอ่ะเพื่อมาเสิร์ฟเราอ่ะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นแบบ
หนังผีตลก
หนังกระเท ยหนังแบบ
เออ
เออเออใช่
ผีตลก feel แบบกระเทยอะเนาะ
เออเออ
เออ
แล้วก็ห้าวเป้งแบบ
เออ
feel ชายแท้ไง
เออชายแท้แบบตีกัน
เป็นหนังตีกันอะเออ
แล้วก็หนังพระ
อ่า
อ่า
เออซึ่ง
จริงๆเนี่ยไอ้ไวเป้งเนี่ยมาก่อนโฟคิงนะ
เออใช่
ภาคแรกอะเขามาก่อนการนะเรื่องการแบบเป็นนักเรียนเป็นแบบเด็ก
ไปมาแรก เออ
มาตีกันเออ
ตีกันน่ะเออ
คือเมื่อก่อนเนี่ย แนวหนังมันก็จะมีไม่เยอะมากหรอกครับ
อืม
มันก็จะมีประมาณนี้แหละ
เออ เออ
หนังตลก หนัง
ผี
ผี นักเลงตีกัน อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งวัยเป้ง 10 กว่าปีแล้วอะ
อืม
อันนี้คือภาค2ของเขา
แล้วพี่เป้งกลับมาคือ10 กว่าปียังเรียนไม่
เป้งกลับมา
<laughs> แล้วผม
จบเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
พี่เป้งเรียนไม่จบเหรอ
เรียนไม่จบอ่ะ
ผมชอบ dialogue หนึ่ง เป้ง
มึงกลับมาทำไมอ่ะ
<laughs> กูไม่รู้ กูเงินหมดแล้ว หรือเปล่า
<laughs> มึงกลับมาทำไมอ่ะกลับ
เออ
มากระทืบมึงไงเฮ้ย
เฮ้ย
10 ปีอ่ะแค้นชำระยังไม่สายอะไรอ่ะ
กูกลับมากระทืบมึงไง
เออ
10 ปีอ่ะ
แล้วเป็นภาพไอเด็กรุ่นใหม่นอนเกลื่อนๆกันไปหมดเลย
เออไอรุ่นเก่ามาตีกันอ่ะ
เออแม่งก็ น่าจะเป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่เอาใจวัยรุ่น
อืม
<chuckles> มึงกลับมาไหมวะ
เออ
<laughs> กลับมากระทืบมึง
แล้ว
เออ
หนังพี่พจน์อานนท์ก็ทำ หลาย หลายล้านหลายเรื่องเหมือนนะ
หลายเรื่องหลายเรื่องหลาย
อืม
เออหลายล้านอ่ะ
เรื่อง คือผมว่า เขามีฐานแฟนคลับอยู่
ใช่เช่น
อืม
หนู
เออ ถึงเราจะขำๆกันอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายอะเราก็ไปดูกันนะ
เอ้ย เราไปดูอยู่ดี
เออ
เออ มันกลายเป็นแบบว่า เป็นแบบ
เราติดตามนะว่าแบบเอ้ยเขาจะผลิตอะไรออกมาวะ
เออว่าพี่
เออ
ใช่ไม่
เออ
แล้วกับ บทหนังหรือแบบ ระยะเวลาการสร้างอะ
เออ
มันแป๊บเดียว
มันมี <laughs>
พี่พจน์อ่ะแป๊บเดียว พี่พจน์แป๊บเดียว
คือเขาไม่
เขาหัวไวแล้วเขา
เออนั่นแหละ
create ไว
ได้ออกกองกันเป็นแบบ10 เดือน20 เดือน
เออ
ไม่คือเขาเน้นแบบว่าเพราะว่าหนังเขาอะเป็น
ก็ได้
feel แบบย่อยง่ายเพราะ
เออ
อ่า
ฉะนั้นระยะเวลาในการถ่ายทำเป็น feel แบบไม่ต้องคิดเยอะ
อ่าถ่ายก็ถ่าย
ก็คือมีสคริปต์ให้
อืม
แล้วทุกคนก็ใช้ character ความเป็นตัวเอง
เออ
ใช่
สวมบทลงไปเลย
ใช่แต่เขาเก่งเรื่องการหานักแสดงชายตั้งแต่หอแต๋วแตกตั้งแต่เรื่องอะไรเขาหาแต่นักแสดงชายที่หน้าตาดีอะ
เออ เออ มัน
เราก็ไม่รู้ว่าประเทศเราอะแม่งมีเด็กผู้ชายหน้าตา
มีคน
เออ
ดีเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
มาตีกัน แล้วมาตีกันน่ะแบบ
เออ
อืม
20-30 คนน่ะวิ่งมาตีกัน
เออ
เออ
แม่งหน้าตาดีทุก
หน้า
ดี
คน
หน้าหล่อขาวตี๋สะอาดหมดเลย
ทุกคน
เออ
แล้วก็มีลูกครึ่ง
ติดอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่มาจากโรงเรียนที่ใส่กางเกงสีน้ำตาล
อะไร สีกากี
สีกากีฮะ
อืม
ทำไมครับ
สมัยผมเนี่ย
รัฐบาล
ทำไมครับ
หัวใสเลยฮะ
หัวเกรียนเลย
หัวเกรียนเลย
อ๋อ
ผมมาหัวเกรียนเลย
หัวเกรียน
ใช่เพราะ
มากสุดลองทรงที่เขาแบบ
รองทรง
ลอง
เบอร์
บ
สูงๆหน่อย
หนึ่ง
างๆแบบ
รองทรงสูงเบอร์หนึ่ง
เออสูงๆหน่อย
เออ
เออ
อันนี้คือ โอ้โห
เซตหล่อ
ผมหล่อเกาหลี
ผม
มาเลย
มาเลย
หล่อเกาหลีมาเลย
มีแสกกลางมี volume curve หน้า
อ่า
เอออันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามชมว่า
ม้านะ เออ
อ่า
เขาอาจจะมี
อ่ะแต่สมัยนี้โรงเรียนเขาเสรีทรงผม
เออน่าจะมีแล้วเออเสรี
อืม
เออเขาเสรีทรงผม
ทรงผมแล้วแต่สมัยก่อนนี่หัวเกรียนเนี่ย
ไม่ได้
อ่า
ตบหัวเนี่ยเปี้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 ยเลย
แปะ ตบ
ขาว
นี่ไปใส่
สนุก
ใส
ด้วยนะ
ขาวใสหน้าเตา
เออ ไปใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะ เปี้ยเปี้
เออ
<laughs> เออ
ยเปี้ยเปี้ย
เออแปะ
ใช่ แล้วผู้หญิงนี่แค่ติ่งหู
ติ่งหูใช่เพราะหนูเนี่ยเจออย่างนี้เลยนะ
ไม้บรรทัดวัด
เขาแบบจับหูหนูเลยแล้วก็แบบ
อ๋อ
นี้เลย คือ
เออ
วัย
พูด
วัยเป้ง
วัยเป้ง
ไหวเป้ไง
วัยเป้งกระโปรงขา
อะไรอะคะ
กระโปรงขายาว
<laughs> ไม่ใช่กระโปรงขายาวเออ
ขายาวต้องยุคนั้นต้องใส่ขายาว
หรือเปล่า
วัยเป้งถุงเท้าข้อยาว
อาจจะเป็น หย่อน
คอยาว
รองเท้าหย่อนยาน
แล้วหย่อนด้วย <laughs> เพราะว่าเราใส่อะไร
<laughs> เนี่ยนะ ก็เออ คือเป็นหนังพี่พจน์เนี่ยเนาะพอเวลา reaction ทำไมมันสนุกจังเลยวะ
เพราะว่าบทเขาสนุกมันมีอะไรให้พูดถึงตลอดเวลา
มันมีอะไรให้คุยเยอะไง
มีอะไรพูด
เออ
เออหนัง
ถึง
เนี่ยมันไม่จบไปง่ายๆนะมันไม่จบ
ในพจน์อะ
<laughs>
ไปง่ายๆผมอยากพยายามจะจบแล้วแต่แบบพยายามนึกภาพ
โอเค โอเคจบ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 
เพราะฉะนั้นไปดูกันในโรงภาพยนตร์
เออ
โอเค
ชนเวนอมแน่นอนอะ
ครับเดือนหน้าครับตุลา
วัยเป้งนักเลงขาสั้น2ครับผม
เออ ตุลาครับ